เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับกับข่าวใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือข่าวของการจับยาไอซ์นะครับกว่า เก้าสิบเก้า กิโลกรัมครับราคานะครับต้องบอกว่าสูงมากๆมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทครับ ที่จังหวัดหนองคายครับมีการแถลงจับกุมนะครับชายชาวจังหวัดสกลนครพร้อมกับยาไอซ์กว่า เก้าสิบเก้า ก้อนนะครับมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาทครับคุณผู้ชมซึ่งก็ให้การสารภาพนะครับว่ารับจ้างจากคนไทยได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทครับ พลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงามครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายได้นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมแถลงข่าวการจับกลุ่มนายทวีวัฒน์ขออนุญาตสงวนนามสกุลนะครับซึ่งเป็นชาวอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครพร้อมกับยาไอซ์นะครับจำนวนกว่า เก้าสิบเก้า ก้อนน้ำหนักรวมกว่า เก้าสิบเก้า กิโลกรัมครับมูลค่านะครับประมาณ สามสิบเก้าจุดหก นะครับล้านบาทเกือบ สี่สิบ ล้านเลยนะครับร่วมกับรถเก๋งหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะครับที่เจ้าหน้าที่ที่ตำรวจชุดสืบสืบสวนนะครับกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับได้ร่วมกันจับกุมซึ่งมีการจับกุมตัวได้นะครับที่ถนนบ้านท่าใต้ชุมชนดอนสวรรค์ครับในเขตเทศบาลเมืองเมืองหนองคายซึ่งจับกุมได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ
สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่นะครับได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีรถยนต์ต้องสงสัยจะเข้ามารับยาเสพติดและลำเลียงเข้าพื้นที่ตอนในจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งประจำรถยนต์ขับไล่ติดตามและเรียกให้หยุดรถ ผลการตรวจค้นพบกระเป๋าหกใบนะครับภายในกระเป๋ามียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่จำนวนเก้าสิบเก้าก้อนน้ำหนักรวมเก้าสิบเก้ากิโลกรัมผู้ต้องหาสารภาพรับจ้างจากคนไทยที่รู้จักกันจากริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณบ้านท่าใต้นะครับตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคายแล้วนำรถไปจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตัวเมืองหนองคายทำมาแล้วร่วมรวมกับครั้งนี้นะครับแปดครั้งได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทครับ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้แจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือไอซ์นะครับโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปครับซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ส่งตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดนะครับให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ